อ่ะ กะสบายดีทุกคนเนาะ มื้อนี้บ่าวคูณกะสิมาหว่านแหอีกพี่น้อง แต่ว่าหว่านมาแล้วแหละหนองหนึ่ง แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง มันบ่มีหม่องตั้งกล้องเนาะ นี่เดี๋ยวสิให้เบิ่งปลา กำลังได้ปลาดุกสามโตพี่น้อง นี่เดี๋ยวสิให้เบิ่ง ปลา กำลังหว่านมาหนองหนึ่ง บ่ได้นั่น บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ยังว่า โอ้ย บ่มีหม่องตั้งกล้อง น้ำมันหลาย ได้ปลาดุกสาม ปลาค่อตัวหนึ่ง ปลาเข็งแหน่ ปลาเสื่อมแหน่ กับกะปูก็มี งมกบน้อยนำ มันบ่ค่อยแลดมื้อนี้ กบน้อยมันบ่อันนั้น เวลากบน้อยมันโตนน้ำ มันแนมบ่เห็นมัน มันบ่มีฟดมีไฟในน้ำ ยามแดดๆ งมกบน้อยจั่งซี้ นี่เดี๋ยว นี่หนองที่สองนี่ บ่าวคูณสิหว่าน นี่ปลาขึ้นดีอยู่ แต่ว่ามีแต่พวกปลาเข็งปลานี่ขึ้น เบิ่งสิหมานบ่ ติดแล้วพี่น้องนี่ ปลาเข็งน้อย
ย่านตีนกันพี่น้อง แต่ถืกปลาค่อใหญ่ แต่กะปู กะปูหลายแฮงพี่น้องเอ้ย มีบ่ปลา ปลาดุกน้อย
หักเงี่ยงก่อน ปลาดุกน้อยนี่ว่ามันขึ้น นี่พี่น้อง โอ้ย กะปูหลายแฮงเบิ่ง เอากะปูอีกก่อนจักโต เสร็จละ ไวแฮงกับมือคน ทั้งปูทั้งปลา โอ้ ปักมือเจ็บคือกันเด้อปลาเข็งนี่พี่น้อง นี่ปลาเข็งเฮา นี่ เดี๋ยวเอากระสังมาไว้นี่ดอก โอ้ โอ้ กะปูตัวนี้งามใหญ่แฮง จั่งปลาเข็งขึ้นได้อยู่ คือถืกตัวเดียวนี่บ่ปลาเข็ง น้องปู เอาก่อน มันใหญ่แฮง งามมัน โอ้ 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 โหลดออกซะหน่อย ปลาก็ได้ กัดกบน้อยตายเบิดประจักษ์ เอาทั้งปลาทั้งกะปูมัน ทั้งกบพร้อม ตั้งกล้องไว้ให้มันหันนำอัตโนมัติเลยพี่น้อง มันสิเห็นแหน่บ่เห็นแหน่เด้ บ่มีตากล้อง ปลาเข็งอีกแล้วพี่น้อง บ่าวคูณนี่หมานแต่ปลาเข็งเว้ย ปลาขนาด ปลาเข็งอีกแล้ว อย่าเฮ็ดยังวะบ่าวคูณกับปลาเข็งนี่โอ้ย
ปลาคอใหญ่บ่มีบ่มีแต่ปลาเข็งบ่ โอ้หอย เดี๋ยวเอาหอยกันนะหอยใส่ดิ โอ้ยหอย โยนหันแหละหอยก็เอามัน
ปลาเข็งนี่แหละพี่น้องเลย เอาต่อไปกับปลาเข็งนี่ เบิดแล้ว โอ้ ปลาเข็งหน่อยตัวนี้
โอ้ยโอ้ยกระปูกัดมือพี่น้องเลย เบิดแต่ละบานพี่น้องเลย ปลาเค็งก็บ่มีหรอก แถม มาใหม่กันนะ โอ้ต้นใหญ่ขึ้นมาแล้วพี่น้อง เหลืองไปหมดได้มา เป็นบ่ เหลืองความตอนนี้กันนะ ถ่ายกล้องใหม่กันเดี๋ยวพี่น้องจะไปเห็น โอ้ยอยากแฮะ มันได้แต่หัว โอ้ยปลามันอยู่เทิง ไปจะตัวกัน ลงน้ำซะแล้วเนาะ โอ้ยแม่กลางอยู่เทิง เห็นบ่ล่ะ กล้องก็ได้โอ้ย บ่หันน้ำคนเว้ย โอ้ยจะโตบ่เนาะบัดนี้ โอ้ยเดี๋ยวจะโตกันนี่ไหน เดี๋ยว แม่ปากเบิดเลยนั่น โอ้ยมันเป็นค้อนใหญ่ค้อนน้อยๆนะมันเป็นค้อนยาวเว้ย ปลาผสมดอก โอ้ยโอ้ย โอ้ ปลาตอนหมดบ่ถือว่าโต ตีนแห้งเสียงอยู่ข้าง ไปทางไหนเนาะ ไปคนบ่ มันบ่
เห็นบ่ล่ะ นี่ ปลาดุกครับ
ปลาดุกน้องนี่มันบ่ค่อยใหญ่หรอกพี่น้องแต่ตัวใหญ่มันก็มีอยู่แต่ว่าบ่ได้มันดอก มันหนามันหลายจักไปอยู่ตัวใดดอกตัวใหญ่มัน แบบค่ำๆแบบปลามันแบบเข้าทำเข้าอันนี้แน่ ปลาตามไปตัวนึงเลย เสียงรถเขาเจ้าลำหน้ากัน เบิ่งยางใดมันฟังเด้อ วางฟังสักหน่อย ยังฟังมันแปลนอยู่แล้วพี่น้องแสดงว่ามันมีปลาอยู่แต่น้ำมันกว้างได้พูน คันจอบอนเอาสิได้อยู่สิถือดีอยู่คันจอบอนเอา คืออยู่ว่าสุดนี่ ขาดเลยสุดนี่ มาถือประตูเด้อ
ไปหนองใหม่บัดนี้พี่น้อง หนองนี่ก็ได้หลายแต้มอยู่ ปลาเข็ง ปลาเข็งกับปลาดุกน้อยสองตัว โอ้ คันแท่นามีแต่มดแดงไฟ นะ นี่แหละพี่น้อง ฮอดหนองสุดท้ายแล้ว บ่าวคูณหว่านมาหลายบวกแล้วมันบ่ได้เนาะ ก็เลยบ่ได้ถ่าย แต่ว่านี่หนองสุดท้ายหว่านนี่แล้วก็สิเมือ แต่ว่านี่ก็สิบ่หว่านเลยนะ เดี๋ยวบ่าวคูณสิจอบบ่อนเอาเนาะ เทื่อหมานได้ตื่มกัน
บ่าวคูณก็หว่านลงไปแล้วเนาะ แต่มันปลาเข็งยังปลาดุกขึ้นแล้วนั่น โอ้ หอยจูบใหญ่ๆ แฮง เอากันนะ เดี๋ยวจอบไปจักบาทเนาะ คือจะได้หนึ่งปลาเข็ง แต่ว่าลืมเปิดกล้อง คือแต่ว่าก็บ่ได้ตั้งเฮ็ดหลุดมือ โอ้ บ่ถืกซ้ำพี่น้องเอ้ย
พอแล้วพี่น้องบาดนี้ หนาวแล้ว มาเบิ่งผลงานเฮา มาเบิ่งผลงาน พอได้กินอยู่ โอ้ย ปลาเสื่อมปลาค่อคือตายซ้ำ เอาละ ส่ำนี่ นี่ละพี่น้อง คลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละเนาะ หาเลาะหว่านแหกะพอได้อยู่ได้กินไปนี่ละ ตามภาษาบ้านนอกบ้านนาเฮา มีความสุขพี่น้อง หาหว่านแหพอได้กิน ถ้าว่ามักกะฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แหน่เด้อ สำหรับคลิปนี้กะประมาณนี้ละเนาะ เดี๋ยวถ้าพบพ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้กะสบายดี